เนาะหลังจากอ่านทุกคนอ่านที่ว่าเคยอัพโหลดผ่านมือถือเนาะนาปกมื่อนี้เฮาสิมาแนะนําการอัพโหลดนาปกหาลุงคลิปเนาะนาปกคลิปปี2 0 2 2ันเองนั่นเองเนาะขรั้นแรกเฮาก็มาทีนาเดสท็อปเนาะผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองเนาะมานาเดสท็อปหลังจากนั้นเฮาก็มาทีเบราว์เซอร์นั่นเองมาเบราว์เซอร์แล้วเฮาก็มาที่ช่องเนาะช่อง y YouTube เนาะจากนั้นเฮาก็มาทีนี้เนาะ มาที่อ่าตัวนี้ก่อนเนาะเฮาต้องลงทะเบียนก่อนเนาะทะเบียนใส่สื่อ Gmail ของสองแต่ละคนนะเนาะใส่อีเมลเนาะของข้าพเจ้าใส่แล้วเนาะหลังจากนั้นถ้ามาที่นี่เนาะเป็นหูวิดีโอเบือขัวมือนี่มาที่คำว่า create แล้วก็เลือก upload นั่นเองคลิปนี้เฮาชิมแนะนำทั้งการอัปโหลดและการใส่นาปกคลิปปี2022นั่นเองเนาะจากนั้นเฮาก็กดคำว่า select เนาะ แลวเขาก็มาเลือกเลือกอันวิดีโอที่เขาจะอัปโหลดลงอเองเนาะคือของขา้า,ขาพเจ้าขา้าพเจ้าค่ะดต่อเมียนอยู่ในนี้เนาะเฮนตัดต่อน,นี้เขบาบรรทานการบอกว่ารรทานอาเมียนบนไดแต่ทุกคนก็ให้ต้องจือเนาะว่าเอาเมียนอยู่ในสองใดเขาก็เขาไปเอาในสองนั่นเนาะสำหรับคนที่หูแล้วก็ต้องขอโทษขออภายนำํำอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะแล้วก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ส่งข้อเงาเผื่อเป็นกำลังใจขอบใจหมู่เพื่อนที่ว่าฮับเบิงฮับส้มเนาะอ่าแล้วบอกเขาใจว่ารักคาสามารถติส้มเนาะหรือว่า <c oughs> สอบถามได้เน,ะนะาะเนาะหลังจากนั้นเขาก็มาเลือกเนาะวิดีโอที่ต้องการอัปโหลดลงเลือกเนาะเนาะหลังจากมันมานานี่แล้วเขาก็เขียนคำอธิบายนั่นเองเนาะเขียนคำอธิบายาตัวใดก็ได้นไนเนาะ คำอธิบายนี่จังได้ก็ได้คือข้องพระเจ้านี่ข้าพเจ้าชีเียนคขาธิ่ายวมาเนาะใส่เองเนาะหลังจากนั้นข้าพระเจ้ากาซีเอาลิงข้องคลิปแต่ละคลิปเนาะมาใส่เนาะวนคำอธิาบายเพราะว่าให้ทุกคนนะ ที่ว่าสมารารเขาไปเบิงคลิปเฮ้าบนจำเป็นต้องว่าห้าเรือนห้าเฮาสมารถเบอง์ต้คลิปแล้วเฮาก็กดลิงก์ได้เลยเนาะเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงคลิปเฮาง่ายหลังจากนั้นข้าพเจ้ามาที่สองยูทูบเนาะข้าพเจ้าก็มากดกดที่สองของข้าพเจ้าเนาะหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มากดที่นี่เนาะ่องนี้เนาะกดทีวิดีโอเนะ คลิปล่าสุดของข้าพเจ้านี่เนาะนี่เนี่ยข้าพเจ้าที่เอาคลิปตัวนี้เนาะคลิปล่าสุดตัวนี้แต่ข้าพเจ้าสิมาก๊อปเอาลิงก์มันเองเนาะเอาลิงก์ข้าต้นเอากระชาศีเอาตัวนี้ก่อนเ่ามีศีเอาเลยก็กดคอนโทรลวิคอนโทรลซี่นักกีบร์ดเนาะนักกีบวัวคลิกครัวก็ปีกอะไรเนาะง่ายๆหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มาคาดใส่เนาะ นเขาไปเจาะก้นซ้องเม็ดเนาะชอบจับเนาะจับขั้นตอนสลิงอันนี้เนาะก็ชอ,องจับนะมากดทีล่ลิงตัวนี้เนาะเพราะว่าเพื่พอห้กดเขาทุกคนที่เห็นเนาะในคลิปของแต่ละบรรดาษที่ว่า,าเจ้าที่เข้าเห็นลงเนาะเอาสมากกดทีล่ลิงนี้เลยมันจะเป็นต้องเขาไปบันเดินเนาะเขาเจ้า จานะครับประจ้าก็มาก็ปีเอาลิงทีแต่ละคลิปที่ขล้องประจ้าเลยอวี๋ลงเลยที่ใช้เฟซบุ๊กนี่คือว่าประจ้ามีเฟซบุ๊กยูทูปนั่นเนาะอินสตาแกรมก็ได้เนาะนอกจากนะประจ้ามาพาดสายเนาะคลิปว่าพาดสายนี่มองคำอธิบายเนาะนี่เนาะหลังจากนี่มาเขาก็ตอนนี้แล้วแล้วนะใส่ลิงนี่แล้วหลังจากนั้นเ้ากา็ไม่เลือกเนาะ คลิปนี้บอได้เห็นมาเผื่อเด็กเนาะลักจันัร์นะทุกคนชิช้ยนาปกะแบนี้เนาะทุกคนเห็นบอนี่เนาะนี่เนาะมันเขียนว่าอัพโหลดนี่นอนด้วยเนาะเดือนฮาเนาะเดือนลงมาเนาะจะเห็นจะเห็นมองนี่เนาะก่อนสำหรับเมือไหม่ที่ว่าทุกคนที่ว่ากำลังอ่าชิว่าอัพโหลดนาปกลงมาได้ทุกคนต้องไปลงทะเบียนก่อนเนาะลงทะเบียนยืนยันตัวต้นผ่านมือถือเนาะคลิปที่ว่าลงทะเบียนครับไปจับกระดาษชอนแล้วเนาะ แล้วทุกคนก็บสมัติเบิ้งได้ใต้คลิปนี้เนาะสำหรับทุกคนที่ว่าเหตุคลิปลงเฮ็ดคลิปลง y o ยูทูบมือใหม่นั่นเองเนาะปี2022เนาะหลังจากนั้นเลือกตัวน,นี้เนาะเดี๋ยวตัวนี้กัน,นว่าเฮายืนยันตัวต้นแล้วเนาะหลังจากห้าก็มาเลือกปกคลิปนั่นเองเนาะปกคลิปหาบอลเนาะบอลได้ที่ว่าบรรณาษัทน้ำมยนเนาะครเขาจะเลือกตัวนี้เนาะเนาะดูคลิปของพระเจ้าหลังจากนั้นเฮาก็ต้อทานตัวนี้เนาะล่อทาน ขั้นมันขึ้นมาซีเคียบไปนี่คือว่าสําเร็จเนาะเปอร์เซ็นต์มันนี่เนาะหลังจากนั้นเขาก็กดเน็กเนาะกดเน็กแล้วก็กดเน็กอีกเนาะกดเน็กเลยเนาะหลังจากนั้นเขาก็เลือกว่าสาธารณะเนาะก็คือพระบิ๊กเนาะส่วนตัวนี้บนต้องสอนมันเนาะต้องติดยังมันเนาะหลังจากนั้นกดพลาสเลยเนาะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการใส่ปกคลิปและการอัปโหลดคลิป ลงซ่อง YouTube ของบรรทัถ้าว่าบเขาใจบันได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้แต่คลิปหรือว่าอามีประสบการณ์อียังที่ว่าของบรรทัดที่ว่าหูก้กรคารพระเจ้าก็สามารถแชร์ได้เนาะกดคอมเมนต์ได้แต่คลิปข้าพเจ้าก็ยินดีเนาะทีว่าใจหูนู้นบรรทัดเนะาะท่านี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดซับสไคร์กกดติดตามเด้อเนาะพี่น้องทุกคนมูเพื่อนทุกคนเนาะขอบใจมูเพื่อนที่ว่าเบิ่งคลิปเฮ้าจนจบเนาะให้ทุกคนอ่าลำรวยลำรวยเนาะอ่าถึงเล็กกโตเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือว่าและกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการท้คลิปและกับมันจะบริดรับอันบ่พผ้าคลิปใหม่ๆทีว่าเขาเจ้าอัพเดตลงในแต่ละวันนั่นเองเนาะขอขอบใจเนาะ